สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่คนเครียดมาก จะพูดถึงเรื่อง การจัดการเกี่ยวกับความเครียดนะครับ พี่น้องครับพระเยซูตรัสว่า แล้วท่านจะรู้จักความจริงและความจริงจะทำให้ท่านเป็นไท การจะหลุดพ้นจากปัญหาส่วนตัวอย่างถาวรนั้น เราจะต้องสร้างชีวิตของเราขึ้นบนความจริงและความจริงนี้ก็คือพระวจนะของพระเจ้าพระคริสตธรรมคัมภีร์นั่นเอง เราสามารถพึ่งพาพระคัมภีร์ได้อย่างแน่นอนครับและพระคัมภีร์จะทำให้เราเข้าใจความหมายที่แท้จริงของชีวิตและสาเหตุของความทุกข์ยากลำบากสาเหตุของความเครียดและวิธีการเยียวยาปัญหาส่วนตัวของเรา พี่น้องครับ จากพระวจนะของพระเจ้าพระเยซูตรัสว่า ความจริงจะทำให้เราทั้งหลายเป็นไท ทำให้เรารู้ว่าพระวจนะของพระเจ้าซึ่งเป็นพระคำนั้นได้ยืนหยัด ผ่านการทดสอบมาทุกยุคทุกสมัยครับ และยังเป็นคำสอนที่ตรงกับปัญหาและสามารถนำไปใช้ในปัจจุบันนี้เช่นเดียวกันกับหลายร้อยหลายพันปีที่แล้ว เพราะฉะนั้นขอให้เรามั่นใจในพระวจนะของพระเจ้านะครับ ว่าในพระคำพระวจนะของพระเจ้านั้นมีคำตอบสำหรับคำถามที่ยากที่สุดในชีวิตของเรา เพราะฉะนั้น ไม่เพียงแต่เราจะมั่นใจว่าพระคัมภีร์หรือพระวจนะเป็นคำตอบเท่านั้นยังไม่พอครับจำเป็นมากที่คริสเตียนจะต้องสำแดงให้เห็นว่าพระคัมภีร์นั้น เป็นคำตอบของชีวิตจริงๆได้ยังไง พูดง่ายๆก็คือว่าพระคัมภีร์เปลี่ยนชีวิตพระคัมภีร์ช่วยเราได้อย่างไร ขอแนะนำขั้นตอนครับที่นำไปใช้ได้และผมอยากจะนำพี่น้องเรียนพี่น้องอย่างนี้ครับว่า คำตอบต่างๆเนื้อหาต่างๆนั้นอยู่ในหนังสือที่ผมจะนำมา แบ่งปันให้กับพี่น้องก็คือตอบคำถามสิบสองคำถามยากๆในชีวิตของริกวอร์เรนนะครับ ริกวอร์เรนพี่น้องครับเรารู้ว่าท่านเป็นผู้ที่เขียนหนังสือมากมายครับ การดำเนินชีวิตด้วยวัตถุประสงค์นะครับ God Answer to Life Difficult Questions นี่คือหนังสือที่ผมจะนำมาอ้างอิงครับ พี่น้องครับผมได้เรียบเรียงเนื้อหา จากหนังสือเล่มนี้เพื่อที่จะนำเสนอพี่น้องในแต่ละวันที่เกี่ยวข้องกับการจัดการกับความกังวลใจจัดการกับความเครียดก็ขอเชิญพี่น้องที่จะฟังนะครับ พี่น้องครับ ความตั้งใจของพระเยซู ให้เราที่จะรู้จักความจริงและความจริงจะปลดปล่อยเราให้เป็นไท และเราออกไปแล้วก็ทำสิ่งที่ ความจริงได้สั่งเรา ในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้อย่างนึงครับว่า เราต้องมั่นใจ ว่าพระเจ้าของเรานั้นเป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ พระเจ้าของเรานั้นเป็นพระเจ้าผู้ทรงช่วยให้รอด พระเจ้าสามารถที่จะแทรกแซงในทุกๆสถานการณ์ในชีวิตหากเราพร้อมและเต็มใจที่จะขอให้พระเจ้าเข้ามาแทรกแซง เราต้องรู้ครับว่าพระเจ้าทรงมีอำนาจอธิปไตย แต่พระองค์ก็ใช้อำนาจอธิปไตยอยู่ภายใต้การยินยอมพร้อมใจของพวกเรา ฉะนั้น ขั้นตอนที่เราจะนำไปใช้จากพระวจนะของพระเจ้า และการกระทำที่แสดงออกมาอย่างเฉพาะเจาะจงตามพระคำของพระเจ้านั้นจะช่วยเราครับจะช่วยเราให้จัดการกับปัญหาพื้นฐานที่เราเผชิญอยู่ทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นโควิดก็ดีไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ต่างๆก็ดี หรือ สิ่งที่เกิดขึ้น ตามหน้าสื่อนะครับ เป็นปัญหาเยอะแยะมากมายครับพี่น้องครับ ขออย่าให้เกิดขึ้นกับพวกเราและขออธิษฐานเผื่อด้วยสำหรับพี่น้องชาวไทยครับที่จะเผชิญปัญหาหลายครั้งบางบางบางครอบครัวนะครับสูญเสียคุณพ่อคุณแม่เหลือแต่ลูกน้อยบางครอบครัวก็ สูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักซึ่งเป็นผู้ที่ทำรายได้หลักของครอบครัวไป เขาก็ไม่รู้จะอยู่กันยังไง พี่น้องครับขอพระเจ้าช่วยเหลือประชาชน ชาวไทยพี่น้องของเรา ขอช่วยให้พวกเรานั้นที่จะได้หลุดพ้น และห่างไกล จากโควิด สิบเก้า ใครที่ติดโควิด สิบเก้า แล้วก็ขอพระเจ้าบำบัดรักษาเยียวยาให้หายนะครับ พี่น้องครับเรามาดูครับเมื่อเราฟังพระวจนะของพระเจ้าแล้วเราจะต้องทำตามครับ วิธีการที่ดูเหมือนง่ายพูดง่ายๆครับก็คือทำตามแต่มันยากนะครับเพราะว่าการทำตามนั้นมันไม่ได้ง่ายเหมือนกับที่พูด ถ้าถามว่าทำไมจึงมีเรื่องราวประวัติบุคคลมากมายเหลือเกินในพระคัมภีร์ คำตอบก็คือครับ เพราะว่าพระคัมภีร์กำลังบอกว่ามีคนที่ทำตามได้เพราะฉะนั้นให้เรามองดูคนเหล่านั้นและพึ่งพาฤทธิเดชที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ ฤทธิอำนาจของพระเจ้า ที่ทรงพระชนอยู่จะช่วยให้เรา ดำเนินชีวิตและทำตามได้ครับ ทุกสิ่งที่เขียนไว้ในอดีตก็เขียนขึ้นเพื่อสอนเรานะครับ พี่น้องครับเพื่ออะไรเพื่อเราจะมีความหวังโดยความทรหดอดทนและกำลังใจ ที่มาจากพระเจ้านะครับผมขอส่งกำลังใจ ส่งความทรหดอดทน ซึ่งส่งให้ได้ด้วยคำพูดด้วยคำอธิษฐาน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของพี่น้องก็คือพี่น้องต้อง พึ่งพาพระเจ้า พวกเราจะต้องอาศัยฤทธิ์เดชฤทธิ์เดชฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ ประการแรกครับเหตุผลที่เราจะต้องให้พระเจ้าเข้ามาแทรกแซงชีวิตของเรา ประการแรกครับ พระคัมภีร์บอกว่า คนที่อยู่ในพระคัมภีร์นั้น เขาเป็นตัวอย่างสอนเราครับ สอนเราเราเรียนรู้จากประสบการณ์ของ ตัวเองนั้นก็ถือว่าเป็นคนฉลาดนะครับแต่คนที่มีปัญญา เขาเรียนรู้จากประสบการณ์ของคนอื่น ประสบการณ์ของผู้คนบรรพชนแห่งความเชื่อในพระคัมภีร์ครับ เพราะอะไรครับเพราะว่าคนที่เรียนรู้จากประสบการณ์ของคนอื่นแล้ว เขาจะเจ็บปวดน้อยกว่าครับ เขานำหลักการที่แสดงให้เห็นจากชีวิตคนอื่นที่บันทึกอยู่ในพระคัมภีร์ไปปรับใช้ครับ เขาก็สามารถที่จะหลีกเลี่ยงบทเรียนราคาแพง อย่างที่บรรพชนในพระคัมภีร์ได้ ต้องจ่ายราคาบทเรียนนี้ค่อนข้างแพงบางคนถึงชีวิต นั่นคือประการแรกครับ ตัวอย่างคนในพระคัมภีร์เพื่อสอนเราครับให้เราเรียนรู้โดยที่ไม่ต้องนับหนึ่งใหม่ ประการที่สองครับ พระเจ้าประทานเรื่องราวเหล่านี้เพื่อเป็นกำลังใจกับเรา เพื่อเป็นหลักฐานเป็นพยานว่า พระเจ้าสามารถที่จะใช้เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเช่นโควิด สิบเก้า เหตุการณ์วิกฤตต่างๆในชีวิตที่เกิดขึ้นกับเรา ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บ ไม่ว่าเป็นการสูญเสีย บรรดาผู้คนในพระคัมภีร์นะครับ เขาก็เป็นเนื้อเป็นหนังเหมือนกับเราเนี่ยนะครับ มีความรู้สึกเหมือนกับเราเจ็บปวด มีความ ท้อแท้ใจท้อถอยหมดเรี่ยวแรงจิตตกเหมือนกับเราครับ แต่ทั้งที่พวกเขาอ่อนแอพวกเขาล้มเหลว แถมยังมีแรงจูงใจที่ไม่บริสุทธิ์ด้วยซ้ำไม่ถูกต้องด้วยซ้ำพี่น้องครับแต่เราก็เห็นว่าพระเจ้าก็ยังทำงานในชีวิตของพวกเขาได้เหมือนกันเหมือนกับที่ พระเจ้าจะทำงานในชีวิตของเราเช่นเดียวกันครับ พี่น้องครับขอให้เป็นคำอธิษฐานของพวกเราที่มีต่อกันและกันนะครับ บางท่านอาจจะยังสบายสบายอยู่นะครับบางท่านอาจจะเจ็บป่วยไปแล้วบางท่านอาจจะพบกับวิกฤตพบกับปัญหาไปแล้วพี่น้องครับ เราจะต้องอธิษฐานเผื่อกันครับ อธิษฐานว่าอะไรครับอธิษฐานว่าขอให้บทเรียน จากบุคคลในพระคัมภีร์ จะก่อให้เกิดผลลัพธ์สองประการประการแรกก็คือเราจะเรียนรู้หลักการของพระเจ้าสำหรับการดำเนินชีวิต เพื่อให้เราผ่าน นะครับเราทะลุ เรา ข้าม สิ่งต่างที่เกิดขึ้นณเวลานี้ได้ และประการที่สองก็คือว่า พระเจ้าจะสามารถใช้ชีวิตของเรานะครับ ที่จะเป็นพรให้กับคนอื่น เมื่อเราอดทนเมื่อเราพบกับบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ดี แล้วเราเห็นถึงพระหัตถ์ของพระเจ้าอยู่กับเราครับ และเมื่อเราผ่านเรื่องนี้ไปแล้วหรือขณะที่เรากำลังผ่านอยู่ครับเราก็สามารถที่จะช่วยเหลือคนอื่นที่เริ่มผ่านมา กำลังเดินตามหลังเรามาได้ พี่น้องครับก็ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตาอวยพระพรนะครับในวันพรุ่งนี้เราจะมาดูครับว่าเราจะจัดการกับปัญหาความเครียดได้อย่างไร ก็ขอพระเจ้าที่จะช่วยเรานะครับผมขออธิษฐานเผื่อพี่น้องครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้า พระองค์เจ้าข้าโปรดประทานความเชื่อมั่นให้กับข้าพระองค์ทั้งหลาย โปรดประทานความศรัทธา และจะนำไปถึงการดำเนินชีวิตที่เชื่อฟังพระองค์ ทำตามพระองค์ ไว้วางใจพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า ในช่วงโควิด สิบเก้า นี้ขอโปรดพิทักษ์รักษาข้าพระองค์ทั้งหลาย อารักขาข้าพระองค์หลายพ้นจากซึ่งชั่วร้าย ปลอดโรคปลอดภัย ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดนำพาชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายให้ดำเนินอยู่ในมรรคาในทางของพระองค์ เพื่อที่ข้าพระองค์หลายจะมี ประสบการณ์ในฤทธิเดชของพระองค์ ว่าพระองค์ทรงพระชนอยู่ พระองค์ทรงช่วยได้ และพระหัตถ์ของพระองค์ไม่เคยสั้น ที่จะช่วยไม่ได้ และความช่วยเหลือของพระองค์ก็มาทันเวลาเสมอ โปรดประทานความศรัทธาในพระองค์และเพิ่มพูนความศรัทธานี้ให้เติบโตขึ้นเพื่อข้าพงหลายนั้นจะมีประสบการณ์ในฤทธิเดชแห่งการเป็นขึ้นจากความตายขององค์พระเยซูคริสต์ข้าพงหลายขอขอบพระคุณพระองค์มอบพี่น้องของข้าพงหลายให้อยู่ในการทรงนำอยู่ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ด้วย กราบทูลสิ่งเหล่านี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ